ดาบเหล็กไหล ตอนบ่ายของวันเดียวกันนั้น เจ้าแกล้วมาหามันที่ค่ายพักพร้อมด้วยบุรุษวัยฉกรรจ์ท่าทางเฉลียวฉลาดคนหนึ่ง เจ้าแกล้วกับชายผู้นั้นนั่งลงประนมมือทำความเคารพ เจ้าแกล้วบอกกับเจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มว่า คนที่มันนำมาชื่อว่าคงเป็นผู้บังเกิดเกล้าของมันเอง เจ้าแพงประนมมือรับความเคารพของคนทั้งสองพลางกล่าวขึ้นว่า เมื่อตอนสายลูกชายของท่านได้ช่วยจับตัวเจ้าเมืองมอบให้แก่ข้าพเจ้า นับว่ามีความดีความชอบอยู่มาก มันออกปากฝากตัวเองขอทำงานอยู่กับข้าด้วยคนหนึ่ง ข้าสอบถามมันก่อนที่จะรับเอาตัวไปด้วยกลิ่งเกรงว่าท่านจะได้รับความลำบากเพราะขาดมันไปเสียคนหนึ่ง จึงใคร่จะให้ท่านพูดด้วยความสุจริตใจในเรื่องนี้ว่าจะอนุญาตให้มันไปอยู่กับข้าพเจ้าหรือไม่ ท่านไม่ต้องหวั่นเกรงอะไรหรอก ข้ายินดีจะรับฟังความคิดเห็นของท่าน และจะกระทำไปตามความปรารถนาของท่านด้วย บุรุษวัยฉกรรจ์ยิ้มด้วยความพึงพอใจ กล่าวอย่างนอบน้อมว่า ข้าพเจ้าขอบพระคุณท่านแม่ทัพใหญ่อย่างยิ่ง ที่กรุณาให้อำนาจแก่ข้าพเจ้าในเรื่องนี้ ข้าพเจ้าขอบอกกับท่านด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า ยินดีที่จะมอบลูกชายคนนี้ให้เป็นข้าของท่าน เนื่องจากเห็นว่ามันเป็นคนมีนิสัยใจคอกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตและมีกำลังฝีมือพอตัว จะได้ช่วยท่านแม่ทัพใหญ่ปราบยุคเข็ญของแผ่นดิน เวลานี้ประชาชนต่างได้รับความเดือดร้อนกันทั่วทุกหัวระแหง เนื่องจากพระองค์สวรรค์มิได้ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมตามโบราณราชประเพณี ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินเคยมีความร่มเย็นเป็นสุขในรัชสมัยของพระองค์สมมาเป็นเวลาอันยาวนานกว่าสิบปี ต่างมีความจงรักภักดีในพระมหากษัตริย์องค์นั้นยิ่งนัก มิได้คาดหมายว่าจะทรงทอดทิ้งพสกนิกรไปโดยเร็ว เปิดช่องให้คนอาธรรมได้เถลิงอำนาจ ทำการกดขี่เบียดเบียนข่มเหงอนาประชาราษฎร์อย่างเหี้ยมโหดทารุณร้ายกาจยิ่งนัก ข้าพเจ้าจึงปรารถนาจะฝากฝังลูกชายไว้กับท่านแม่ทัพใหญ่ หวังจะให้เป็นกำลังช่วยเหลือท่านกำจัดกษัตริย์อธรรมปลดเปลื้องความเดือดร้อนของประชาชน ข้าพเจ้าพูดกับท่านด้วยความสุจริต หาใช่เพราะเกรงกลัวอำนาจของท่านหามิได้ ข้าขอขอบใจท่านมากที่กล้าพูดอย่างเปิดเผย เจ้าลูกพลานหลงพนากล่าวขึ้นอย่างชื่นชม ข้ายินดีที่จะรับลูกชายของท่านไว้ให้เป็นทหารช่วยกำจัดเสี้ยนหนามของบ้านเมืองและสร้างความมั่งคั่งสมบูรณ์ให้แก่แผ่นดินไทยต่อไป ข้าได้ฟังน้ำเสียงของท่านได้เห็นกิริยาท่าทางของท่าน แสดงว่าท่านเป็นคนสุจริตกล้าหาญและมีความรู้ดีอยู่ ทั้งยังบ่งบอกว่า ท่านเป็นคนมีความรักชาติอย่างมั่นคงอีกด้วย ท่านยังจะสละเวลาและความสามารถเข้าช่วยงานทางด้านพลเรือนได้หรือไม่ หากท่านพอจะทำได้ ข้าจะให้ท่านเข้ารับราชการอยู่ที่เมืองนี้เพราะเห็นว่าท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่ด้วย พ่อของเจ้าแก้วได้ฟังก็โคลงศีรษะตอบทันทีว่า ข้าพเจ้าไม่อาจจะร่วมงานกับพวกกรมการเมืองชุดนี้ได้เพราะมันมาตะเภาเดียวกับเจ้าเมืองทั้งนั้น รีดไถราษฎร กดขี่ข่มเหงสารพัดสารเพ ข้าพเจ้าคืนเข้ามาร่วมงานด้วยคงจะถูกประชาชนสาปแช่งอย่างเดียวกับพวกที่เป็นอยู่ในบัดนี้แน่นอน <laughs> ข้าตั้งใจจะรุพวกเหล่านั้นออกทั้งหมดชุดตั้งแต่เจ้าเมืองลงมา เจ้าลูกทะเมินพลายตอบยังหนักแน่น สำหรับตำแหน่งเจ้าเมืองนั้นข้าพเจ้าจะคัดเลือกคนของข้ามากำกับ เนื่องจากเป็นระยะหัวเลี้ยวหัวต่อ ข้าต้องเตรียมป้องกันเอาไว้แต่ต้นมือก่อน ส่วนปลัดเมืองกับคณะกรมการเมืองนั้น ข้าตั้งใจจะทำโดยมิให้ประชาชนตำหนิติเตียนได้ คือจะให้ราษฎรคัดเลือกคนที่ดีที่สุดของเมืองนี้เข้าเป็นคณะกรมการเมือง ท่านยังจะเห็นประการใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากท่านแม่ทัพใหญ่จัดการเหมือนอย่างที่พูดนี้ก็นับว่าประเสริฐนัก คงกล่าวด้วยความตื่นเต้น พิศวงในความฉลาดปราดเปรื่องของแม่ทัพใหญ่เมืองธม ท่านจะให้ดำเนินการนี้เมื่อไร หรือว่าจะรอไว้จัดการต่อเมื่อเจ้าเมืองคนใหม่มารับหน้าที่แล้ว ไม่หรอก ข้าคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรอก็ได้ เจ้าแพงตอบภายหลังที่ใคร่ครวญอย่างรอบคอบแล้ว ควรจัดตั้งคณะกรมการเมืองให้เสร็จไปก่อนเพื่อจะได้ปฏิบัติงานมิให้ราษฎรเดือดร้อนได้ ข้าคิดว่าจะจัดการภายในสองสามวันนี้แหละ ถ้าท่านแม่ทัพใหญ่จะทำเช่นนั้นจริงๆ พ่อของเจ้าแก้วกล่าวด้วยความยินดี ข้าพเจ้าก็จะพบจะร่วมงานด้วยได้ เพราะคนที่กำลังจะกันและมีความสามารถพอจะทำงานได้ดีมีอยู่ไม่มากนัก แต่เป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของชาวเมืองโดยทั่วๆไป สำหรับการคัดเลือกคงจะสำเร็จเรียบร้อยภายในสองวัน พอดีในวันรุ่งขึ้น ปลัดเมืองกับคณะกรมการเมืองพรหมนคร ก็พากันมาพบเจ้าลูกพลานหลงไพร แสดงความประสงค์ขอลาออกจากตำแหน่งหน้าที่ เนื่องจากคนเหล่านี้เกรงกลัวความผิด เมื่อเจ้าเมืองคนใหม่จะมารับหน้าที่ ซึ่งเจ้าหนุ่มก็มิได้หน่วงเหนี่ยวเอาไว้ ในวันรุ่งขึ้น มันสั่งให้ทหารประกาศให้ชาวเมืองทราบทั่วกันว่า จะมีการจัดตั้งคณะกรมการเมืองใหม่ขึ้นมาตั้งแต่ปลัดเมืองลงไปจนถึงคณะกรมการเมือง ให้ราษฎรคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมมายังที่ว่าการเมืองภายในสามวัน เพื่อให้ชาวเมืองคัดเลือกเป็นปลัดเมืองและคณะกรมการเมืองอีกสิบสองคน ขอให้พี่น้องทั้งหลาย ส่งตัวคนที่ดีและก็เหมาะสมตามทัศนะของท่านไปพบท่านแม่ทัพใหญ่เมืองธมณที่ว่าการเมืองภายในสามวัน พวกทหารร้องเป่าประกาศไปตามถนนภายในเมืองทุกสาย และพวกพี่น้องทั้งหลายไปช่วยกันทำการคัดเลือกเป็นครั้งสุดท้าย ต่อหน้าท่านแม่ทัพใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายด้วย พวกชาวเมืองได้ทราบประกาศแล้วดีใจนักที่คณะกรมการเมืองปีศาจสูบเลือดสูบเนื้อพากันถึงอวสาน ต่างออกติดต่อกับบุคคลที่มีความประพฤติดีและมีความสามารถเหมาะสมได้เป็นจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน การติดต่อทาบทามคนเหล่านี้เรียบร้อยลงภายในสองวัน พอถึงวันคำรบสามตอนสายพวกราษฎรก็เชิญตัวคนที่คัดเลือกไว้ไปยังที่ว่าการเมือง ในจำนวนนี้มีคงพ่อของเจ้าแกล้วรวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง เจ้าลูกทะเมินไพรพร้อมด้วยนายทหารไปถึงที่ว่าการเมืองแต่เช้า สั่งให้บรรดานายทหารรายล้อมที่ว่าการเมืองเอาไว้ เนื่องจากไม่ไว้วางใจว่าพรรคพวกของเจ้าเมืองกับคณะกรมการเมืองเกรงจะรอบมาทำร้าย พอสายหน่อยชาวเมืองพากันหลั่งไหลเข้าสู่บริเวณที่ว่าการเมืองจนเต็มไปหมด ต่อจากนั้นคนที่ชาวเมืองคัดเลือกเอาไว้ทั้ง ยี่สิบสี่ คนก็เข้ามาทำความเคารพเจ้ากระเรียงหนุ่ม พร้อมทั้งแจ้งชื่อให้มันทราบเป็นรายตัว ต่อไปนี้ขอให้พวกพี่น้องทั้งหลายเลือกปลัดเมืองก่อน เจ้ากระเรียงหนุ่มประกาศแก่ราษฎรที่มาลงประชามติ เพราะตำแหน่งนี้นับว่ามีความสำคัญมาก ขอให้พวกท่านคัดเลือกคนที่ดีที่สุด ข้าพเจ้าขอเสนอท่านคง บุรุษวัยสูงคนหนึ่งเจาะจงตัวพ่อของเจ้าแกล้ว ใครจะเสนอคนอื่นอีกก็ขานชื่อออกมา เจ้าลูกพลานหลงพลายกล่าวขึ้นด้วยเสียงอันดัง ใครยังเห็นว่ามีคนอื่นเหมาะสมอีกขอให้เสนอชื่อมาได้ แต่มันประกาศถึงสามครั้ง พวกชาวเมืองทำราวกับว่านัดแนะกันเอาไว้ก่อนแล้ว คือไม่มีผู้ใดเสนอชื่อคนอื่นอีกเลย เป็นอันว่าตำแหน่งปลัดเมืองได้แก่คงพ่อของเจ้าแกล้ว ต่อจากนั้นก็คัดเลือกคณะกรมการเมืองอีกสิบสองคนจนครบถ้วน ส่วนพวกที่ยังเหลืออีกสิบเอ็ดคนนั้น พวกราษฎรขอร้องให้เป็นนายตำบลแทนพวกที่ได้รับเลือกตั้งเป็นปลัดเมืองและคณะกรมการเมืองจนหมดสิ้นทั้งยี่สิบสี่คน ขอให้คณะกรมการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เจ้าแพงบอกคณะกรมการเมืองชุดใหม่ และในระหว่างที่ยังไม่มีตัวเจ้าเมืองอยู่นี้ ขอให้ปลัดเมืองรักษาราชการแทน และมีอำนาจหน้าที่สั่งการงานแทนเจ้าเมืองได้ทุกอย่างเพื่อมิให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนเกินไป ต่อจากนั้นมาอีกสี่วัน กองทัพเมืองธมทั้งห้ากองทัพที่ยกไปปราบเจ้าเมืองทั้งห้าแห่งก็เลิกทัพกลับมายังเมืองพรหมนคร นำตัวเจ้าเมืองทั้งห้าหัวเมืองพร้อมทั้งเจ้าเมืองนาหวายกับเจ้าเมืองสีชุมซึ่งตื่นตระหนกหวาดกลัวมาด้วยรวมทั้งหมดเจ็ดคน เจ้าแพงคาดโทษเจ้าเมืองทั้งเจ็ดคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าเมืองธม แต่เจ้าเมืองทั้งเจ็ดพากันเอาความผิดมาประเดให้กับเจ้าเมืองพรหมนคร โดยกล่าวหาว่าเป็นตัวต้นคิดแข็งข้อเพื่อต่อต้าน เจ้าหนุ่มบอกให้เจ้าเมืองทั้งเจ็ดกระทำสัตย์สาบานตัวว่าจะซื่อตรงและมีความจงรักภักดีต่อมัน ข้าพเจ้าจะอดโทษพวกท่านไว้ครั้งหนึ่ง มันพูดเสียงกล้าว หากพวกท่านตระบัดสัตย์เสียเมื่อไร ข้าจะทำการปราบปรามท่านโดยไม่ไว้หน้า ท่านจะหาว่าข้ากระทำกับท่านอย่างเหี้ยมโหดไม่ได้เป็นอันขาด มันแจ้งเรื่องการปรับปรุงการเก็บภาษีใหม่ให้เจ้าเมืองทั้งเจ็ดฟังอย่างถี่ถ้วน เมื่อพวกท่านกลับไปจากที่นี่แล้วให้รีบจัดการทันที มันกำชับเจ้าเมืองทั้งเจ็ดคน และขอร้องให้พวกท่านส่งกำลังรบที่จะใช้ป้องกันเมืองไปที่เมืองธมภายในกำหนดหนึ่งเดือน นับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ข้าจะเอาคนเหล่านั้นเข้าเป็นทหารหลวงสำหรับถล่มโยนกนคร และสู้รบกับข้าศึกภายนอกป้องกันบ้านเมืองต่อไป ส่วนเงินภาษีอากรที่เก็บไว้แล้วให้จัดทำบัญชีและนำส่งไปยังเมืองธมครึ่งหนึ่งเอาไว้ทำนุบำรุงบ้านเมืองครึ่งหนึ่ง ให้ส่งเงินครึ่งหนึ่งไปยังเมืองธมภายในกำหนดเดือนหนึ่งเช่นเดียวกัน เงินครึ่งหนึ่งที่ให้เอาไว้ใช้บำรุงบ้านเมืองนั้นให้ท่านชี้แจงด้วยว่าจะทำอะไร เผื่อข้ามีโอกาสจะได้ไปตรวจตราว่าพวกท่านได้ทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้พวกท่านกลับไปบ้านเมืองของท่านได้ วันรุ่งขึ้นเจ้าลูกพลานหลงไพรก็คุมตัวเจ้าเมืองพรหมนครเลิกทัพกลับคืนไปเมืองธม เรื่องที่กองทัพเมืองธมยกไปปราบบรรดาเจ้าเมืองที่แข็งข้อนี้ ทำให้พวกเจ้าเมืองที่อยู่ในอาณัติของเมืองหลวงและมีอาณาเขตติดต่อกับหัวเมืองเหล่านี้ตื่นตระหนกยิ่งนัก ต่างทำหนังสือแจ้งข่าวส่งไปถึงมุขมนตรีที่โยนกนครเป็นการด่วน ซึ่งมุขมนตรีได้นำความกราบทูลจอมอาณาจักรโยนกให้ทรงทราบทันที เรื่องนี้ข้าพระบาทคิดด้วยเกล้าว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะ มุขมนตรีกราบทูลเสริมขึ้น หากมิเร่งรีบปราบปรามพวกกบฏที่เมืองธมให้ราบคาบโดยเร็วแล้ว อันตรายใหญ่หลวงก็จะเกิดขึ้น แม้นพวกกบฏมิยับยั้งการกระทำเพียงเท่านี้ คิดโอหังบังอาจยกมาโจมตีเมืองหลวงแล้ว ผลร้ายก็คงมิจำเป็นที่จะต้องกราบทูลก็ได้พระเจ้าค่ะ พระองค์สวรรค์ได้ทรงฟังก็ทรงสะดุ้งพระทัย รับสั่งแก่แม่ทัพใหญ่ว่า เรื่องนี้ข้ามอบให้ท่านพ่วงไปทำการปราบปรามไอ้พวกกบฏมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่สำเร็จ บัดนี้พวกกบฏยึดเอาหัวเมืองบริวารของเมืองธมไปได้ทั้งหมดแล้ว ท่านจะคิดอ่านประการใดต่อไป หรือว่าจะนิ่งงอมืองอเท้าปล่อยให้มันยกเข้ามายึดเมืองหลวงทำแก่เราตามความชอบใจของพวกมัน ขุนพลใหญ่ได้ฟังมีความวิตกนัก ถวายบังคมแล้วกราบทูลขึ้นว่า เมื่อข้าพระบาทไปปราบพวกกบฏเมืองธมครั้งนั้นพบว่ากะเหรี่ยงหนุ่มคนหนึ่งเป็นหัวหน้ากบฏ มีชาวเขาเผ่าแมวกับเผ่ามูเซอแดงสนับสนุนสมทบกับพวกชาวเมืองธม บังเอิญดาบวิเศษของข้าพระบาทถูกกะเหรี่ยงหนุ่มผู้นั้นชิงเอาไปได้ และบัดนี้พวกกบฏยึดได้หัวเมืองบริวารของหัวเมืองธมรวมสิบเอ็ดแห่ง มีกำลังกล้าแข็งอยู่ จะอาศัยแต่กำลังทางเมืองหลวงเข้าทำการปราบปรามแต่ถ่ายเดียวนั้นยากที่จะทำการได้สำเร็จ จำเป็นจะต้องหากำลังช่วยปราบปรามพระเจ้าค่ะ ท่านพ่วงเห็นว่าสมควรจะทำประการใดและจะได้กำลังที่ไหนมาช่วยปราบมัน จอมอาณาจักรไทยตรัสถามทันที ข้าพระบาทคิดด้วยเกล้าว่า หนทางที่ดี เจ้าเหนือหัวสมควรทรงมีลายพระหัตถ์พร้อมด้วยสิ่งของมีค่าสักจำนวนหนึ่ง ส่งไปพระราชทานเจ้าผู้ครองเมืองลอกับเจ้าเมืองชัยนารายณ์ ขอร้องให้ส่งกำลังทัพมาช่วยปราบพวกกบฏที่เมืองธม โดยจะทรงแบ่งปันผืนแผ่นดินให้ครอบครองเป็นอิสระเป็นการตอบแทนเมื่อการปราบปรามพวกกบฏได้ราบคาบลงแล้ว ถ้าทรงบอกกล่าวไปเช่นนี้ข้าพระบาทมั่นใจว่าเจ้าเมืองลอกับเจ้าเมืองชัยนารายณ์คงจะยกกองทัพมาช่วยจัดการกับพวกกบฏ เนื่องจากมีความปรารถนาที่จะได้ปกครองแผ่นดินเป็นอิสระ เนื่องจากหัวเมืองทั้งสองมีความปรารถนาที่จะได้ปกครองดินแดนเป็นอิสระ เมื่อเมืองทั้งสองคุมกำลังมาแล้วทางเราก็จัดกองทัพไปสมทบปราบพวกกบฏด้วย ที่ไหนมันจะสามารถต่อต้านได้เพราะต้องสู้ศึกถึงสามด้านพระเจ้าค่ะ แล้วแผ่นดินโยนกมิต้องแบ่งแยกออกเป็นสามส่วนหรือท่านพ่วง จอมไอศูนย์ตรัสถามด้วยความลังเลพระทัย ในเบื้องแรกก็คงจะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ แม่ทัพใหญ่เจ้าเล่ห์กราบทูลด้วยปรีชาไว แต่ฝ่ายเราย่อมที่จะได้เปรียบกว่า เพราะจะได้เมืองธมกับหัวเมืองบริวารอีกสิบเอ็ดหัวเมืองไว้ในอำนาจ ทำให้มีกำลังเหนือกว่าเมืองลอและเมืองชัยนารายณ์ ขั้นต่อไปก็หาวิธียุแย่ให้เจ้าผู้ครองเมืองธมเกิดความบาดหมางกับเจ้าเมืองชัยนารายณ์ด้วยอุบายที่แยบคายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะไม่สู้ลำบากลำบนเท่าไรมิได้ เมื่อแห่งใดแห่งหนึ่งล่มจมลงแล้ว ก็หาทางที่จะกำจัดเสี้ยนหนามแผ่นดินที่ยังเหลืออยู่อีกแห่งเดียวต่อไปด้วยการใช้กำลังเข้าหักหานก็ได้ เนื่องจากถึงเมืองใดจะเป็นฝ่ายมีชัยเมืองนั้นย่อมต้องสูญเสียกำลังจนแทบจะตั้งตัวไม่ติด คงจะไม่สามารถที่จะต้านทานเราได้แน่นอนพระเจ้าค่ะ จอมอาณาจักรได้ทรงฟังก็ทรงเห็นชอบด้วย รับสั่งสรรเสริญขุนพลใหญ่ว่า ท่านพ่วงมีสติปัญญาหลักแหลมลึกซึ้งนัก รอบรู้ในอุบายอันแยบคาย ขอให้ท่านมุขมนตรีจัดหาสิ่งของมีค่าเตรียมเอาไว้ ข้าจะเขียนหนังสือถึงเจ้าผู้ครองนครเมืองลอกับเจ้าเมืองชัยนารายณ์ และจะรีบส่งไปโดยด่วน ถ้าได้ปราบพวกกบฏเมืองธมสิ้นสุดลงก่อนถึงฤดูฝนได้ก็ยิ่งดี ข้าพระบาทจะจัดของให้เรียบร้อยภายในวันพรุ่งนี้พระเจ้าค่ะ มุขมนตรีกราบทูลสนองอย่างนอบน้อม เจ้าเหนือหัวโปรดทรงอักษรไว้ให้พร้อมสรรพ หากสามารถที่จะส่งทันในวันพรุ่งนี้ได้ข้าพระบาทจะได้จัดส่งไปเลยพระเจ้าค่ะ ดังนั้นในตอนกลางวันของวันรุ่งขึ้นผู้ถือลายพระราชหัตถ์ทั้งสองพร้อมด้วยผู้นำสิ่งของพระราชทาน ก็ออกเดินทางจากโยนกนครไปพร้อมๆกัน แล้วไปแยกกันในระหว่างทาง เจ้าลูกพลาหลงไพรคุมกองทัพกลับถึงเมืองธมในตอนกลางวัน เจ้าเมืองกับคณะกรมการเมืองพร้อมด้วยประชาชนอีกหลายหมื่นคน พากันมาต้อนรับ เจ้าแพงสั่งให้แม่ทัพทั้งห้า นำพลไปเข้าค่ายพักก่อน ตัวมันเองรีบลงจากหลังม้า ประนมมือทำความเคารพเจ้าเมืองกับคณะกรมการเมืองตลอดจนชาวเมืองที่พากันมาต้อนรับอย่างคับคั่งด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมทั้งแจ้งผลของการปราบปรามเจ้าเมืองทั้งแปดแห่งให้ผู้มาต้อนรับได้รับทราบทั่วหน้ากัน คนเหล่านั้นได้ทราบว่า กะเหรี่ยงหนุ่มสามารถปราบปรามเจ้าเมืองทั้งแปดแห่งได้ราบคาบก็ปลาบปลื้มอย่างยิ่ง เปล่งเสียงโห่ร้องเซ็งแซ่ วันรุ่งขึ้นเจ้าลูกพลานหลงไพรทำหนังสือถึงนายตำบลทุ่งหลวงให้รีบเดินทางมาเมืองธมเพื่อไปรับตำแหน่งเจ้าเมืองพรหมนคร มอบให้แม่ทัพก้องกับแม่ทัพเกิดสองคนพี่น้องถือไปในวันนั้น แล้วมันไปที่ค่ายทหาร แบ่งกำลังรบของมัน ห้าพัน คนมอบหมายให้เจ้าแกล้วเป็นผู้ควบคุม ส่วนมันยังมีทหารอยู่ในบังคับบัญชาอีก หนึ่งหมื่น คน มันอนุญาตให้ทหารพักผ่อนได้เจ็ดวัน ต่อจากนั้นจะเริ่มฝึกต่อไป ล่วงมาอีกห้าวันนายตำบลทุ่งหลวงกับครอบครัวเดินทางมาถึงเมืองธม รีบเข้าไปพบเจ้าหนุ่มก่อน เจ้าแพงยินดีอย่างยิ่ง เชื้อเชิญให้นายตำบลทุ่งหลวงพักอยู่ที่บ้านใหม่อันโอโถงของมัน อาขอบพระคุณหลานท่านอย่างสูงสุด นายตำบลทุ่งหลวงกล่าวด้วยความปลาบปลื้ม ที่ไว้วางใจ และมอบหมายให้อาไปกินเมืองพรหมนครครั้งนี้ อาจะพยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายสุดความสามารถ เพื่อมิให้หลานท่านจะต้องเสียใจในภายหลังว่าเลือกคนผิด ข้าพเจ้าเห็นว่าอาเป็นคนซื่อสัตย์และมีความสามารถพอตัว เจ้าลูกทะเมินพลายกล่าวอย่างมั่นใจ คงจะช่วยสร้างสรรค์ความเจริญให้แก่เมืองพรหมนครได้แน่นอน อันหนึ่งข้าพเจ้าได้กำจัดคนชั่วมีเจ้าเมืองกับคณะกรมการเมืองออกจนหมดสิ้น ให้ราษฎรเลือกเฟ้นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเข้าเป็นปลัดเมืองและคณะกรมการเมืองใหม่เอี่ยมทั้งคณะ หวังว่าอาคงจะสามารถร่วมงานกับคณะกรมการเมืองชุดใหม่ได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าจะทำหนังสือแต่งตั้งให้อาในวันพรุ่งนี้ แต่อาควรจะพักอยู่ที่นี่สักวันสองวันก่อนค่อยเดินทางไปรับหน้าที่ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเร่งร้อนอะไรนักดอก อาใครจะขอฝากลูกสาวของอาไว้ในความอุปการะของหลานท่านสักคนหนึ่ง นายตำบลทุ่งหลวงพูดด้วยความตั้งใจ หลานท่านจะเลี้ยงดูนางสถานใดก็สุดแท้แต่หลานท่านจะเมตตานางเถิด อาจะได้ฝากผีฝากไข้ในวันข้างหน้าต่อไป ข้าพเจ้าขอบพระคุณอาอย่างยิ่งที่ยกกนกให้แก่ข้าพเจ้า เจ้าแพงพูดด้วยความปลาบปลื้ม ข้าพเจ้าตั้งใจไว้แล้วว่าจะชุบเลี้ยงกนกมิให้ต้อยต่ำน้อยหน้าคนอื่น จะทนุถนอมน้ำใจมิให้เดือดร้อน วานอาวางใจในเรื่องนี้เถิด วันมะรืนนี้อาจะเดินทางไปเมืองพรหมนคร นายตำบลหวนมาพูดเรื่องการงาน และจะให้ลูกกนกอยู่รับใช้หลานท่านตลอดไปเลย เจ้าลูกพลานหลงไพรได้ฟังก็มีความยินดีนักพูดขึ้นว่า แม้นอาท่านมีความประสงค์เช่นนั้นข้าพเจ้าก็มิอาจจะขัดขวางได้ แต่อาผู้หญิงมิต้องอ้างว้างกังวลใจที่จะต้องจากลูกสาวที่รักหรืออา ธรรมดาของลูกผู้หญิงนั้นต้องออกเรือนด้วยกันทุกคน แก้วพูดพลางหัวเราะพลาง หาใช่จะได้ปรนนิบัติพ่อแม่ตลอดไปไม่ เพียงแต่ถ้าลูกหญิงชายได้ดีพ่อแม่ก็หวังฝากผีฝากไข้เท่านั้น หลานท่านจะปรารมใย เมื่อข้าพเจ้าจัดกองทัพเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเมื่อใด เจ้าลูกทะเมินไพรกล่าวยังไตร่ตรอง ก็จะให้มีกองทัพไปตั้งอยู่ที่เมืองพรหมนครสักกองทัพหนึ่งจำนวน ห้าพัน คน อาช่วยสร้างค่ายพักทหารให้สักแห่งหนึ่ง จุคนประมาณ ห้าพัน เศษทั้งนายและไพร่ บางทีข้าพเจ้าจะให้พี่ก้องไปเป็นแม่ทัพอยู่ประจำที่นั่นเพื่อให้คอยดูแลอาด้วย หากหลานท่านทำได้อย่างว่าก็ประเสริฐนัก นายตำบลพูดด้วยความชื่นชม มีลูกอยู่ใกล้สักคนหนึ่งอาก็เบาใจแล้ว เกลือกเจ็บไข้ได้ป่วยประการใด ลูกอยู่ก็ยังพออุ่นใจ ต่อมาอีกสองวัน นายตำบลทุ่งหลวงกับภริยาก็อำลาเจ้ากระเรียงหนุ่มออกจากเมืองทมตรงไปยังเมืองพรหมนคร เจ้าแพงให้เจ้าก้อง คุมทหารห้าร้อยคนไปส่งจนถึงที่หมายปลายทาง ติดตามดาบเหล็กไหลได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดี จาก Alone Wolf Comet สวัสดีครับ